ที่รัฐสภานะครับมีความคืบหน้าการรับฟังความคิดเห็นนักศึกษาหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้มอบให้สถาบันพระปกเกล้าแล้วก็สปช.ไปดำเนินการนะครับคุณบุษยาอุ้ยเจริญรายงานสดมาจากที่นั่นครับเชิญครับ
ค่ะคุณรณภพคะทั้งกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและสปช.ต่างคาดการณ์กันนะคะว่าจะสามารถรับฟังความเห็นของนักศึกษาได้ประมาณกลางเดือนหน้าค่ะ นายเทียนฉาย กีระนันทน์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติกล่าวถึงการเปิดเวทีรับฟังความเห็นจากนักศึกษาตามดำริของนายกรัฐมนตรีว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมรูปแบบการทำงาน ซึ่งมั่นใจว่าจะไม่ขัดต่อการประกาศใช้กฎอัยการศึกเพราะมีทั้งหน่วยงานด้านความมั่นคง คสช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมดำเนินการ โดยคาดว่าจะสามารถเปิดรับฟังความเห็นได้ก่อนกลางเดือนธันวาคมนี้ ส่วนผู้ที่ยังคงมีกลุ่มต่างๆ ออกมาเคลื่อนไหวแสดงเชิงสัญลักษณ์นั้นไม่รู้สึกกังวล เพราะกลุ่มนักศึกษาเคลื่อนไหวมานานแล้ว จึงมั่นใจว่าไม่กระทบกับบรรยากาศของการปฏิรูป
ขัดกับกฎอัยการศึกไหม
ไม่ขัดเรียนตั้งแต่ต้นแล้วไม่ขัด ยังไงก็ไม่ขัด
แต่ว่าเป็นเรื่องของการเมือง
เพราะไม่ ใช่เรื่องการเมือง แล้วเราไม่ได้ชุมนุม เราฟังความเห็นของผู้คนไม่ได้การชุมนุมทางการเมือง นั้นประเด็นสำคัญที่สุดที่เราต้องการมาใช้เนี่ยเพื่อการปฏิรูปประเทศ แล้วเพื่อจะบรรจุในร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยในประเด็นที่เกี่ยวข้องและสำคัญ ดังนั้น เราไม่ถือว่านี่เป็นการชุมนุม
ค่ะสถาบันพระปกเกล้าแล้ว
ด้านนางถวิลวดีบุรีกุลผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้าในฐานะประธานอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมและรับฟังความเห็นของประชาชนในกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกล่าวว่าจะเชิญตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยซึ่งสอนในระดับปริญญาตรีมาร่วมเวทีประชาเสวนาเพื่อให้มองว่าอนาคตอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างไรและจะเข้าร่วมการปฏิรูปได้อย่างไรบ้างโดยการเปิดเวทีรอบแรกจะเชิญผู้แทนจากมหาวิทยาลัยอาทินายกสโมสรนักศึกษาเข้ามารับฟังความเห็นก่อนโดยเบื้องต้นคาดว่าจะสามารถจัดเวทีได้ประมาณกลางเดือนธันวาคม ค่ะแล้วก็ในส่วนการรับฟังความเห็นจากพรรคการเมืองนะคะวันพฤหัสบดีค่ะทางคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะได้รับฟังความเห็นจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะคุณรณภพค่ะ
ขอบคุณครับ